สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะพาบันทึกบัญชีนะครับบันทึกบัญชี ครั้งที่ 4นะครับ ครั้งที่ 4 มาดูที่ว่าเจ้าหน้าที่การเงินแจ้งว่าเขาไปรับไปถอนอะไรมาบ้าง นะครับเหตุเกิดเมื่อวันที่ 11 ตุลาคม 2566 นะครับ 11 ตุลาคมเกิดกี่เหตุการณ์เกิดกี่เหตุการณ์เกิดทั้งหมดอยู่ 4 เหตุการณ์ด้วยกันนะครับ มีเบิก จากธนาคาร อาหารกลางวันจากธนาคารไปส่ง ไปจ่ายให้ผู้รับเหมาแล้วก็ส่งคืนอบต.นะครับแล้วก็รับเงินภาษีแล้วก็จ่ายภาษีในวันเดียวกันเลยนะครับสามารถทำได้นะครับรับเงินภาษีวันนี้แล้วก็โอนจ่าย ผ่านระบบ ผ่านเว็บไซต์ได้เลยนะครับ ไปที่ บัญชีทำ ไฟล์ทำบัญชีเราครับครั้งที่ 4 วันที่ 10เลือกวันที่ครับเหตุเกิดเมื่อวันที่ 11นะครับเกิดอะไรขึ้นนะครับ พิมพ์นะครับ สั้นกระชับตามความเข้าใจนะครับในที่นี้ผมมีข้อมูลอยู่แล้วผมก็จะก๊อปเลยนะครับ คัดลอกนะครับ มาที่ไฟล์ที่ คลิกขวาวางแบบ 1 2 3เอามาพิจารณาครับจ่ายค่าอาหารกลางวันใครเป็นคนรับเงินบุคคลธรรมดาเลือกเป็นบค.จ่าย นำเงินส่งอบต.เป็นบจ.รับเงินจากผู้รับเหมา ผมเลือกเป็นเงินสดดีไหม นะครับ แล้วก็ ภาษีของบจ.ส่วนอักษรย่อนี้นะครับ ถ้าใครอยากดูว่ามันหมายถึงอะไรนะครับ มีนะครับมีอธิบาย อยู่ที่ชีตเกณฑ์นะครับอยู่ที่ชีตเกณฑ์ นะครับนี่ ยมหมายถึงอะไรบคหมายถึงอะไรนะครับเป็นคำอธิบายนะครับหรือท่านสามารถกำหนดได้เองนะครับ กำหนดได้เองเลยนะครับ ตัวอักษรย่อพิมพ์ทับลงไปได้เลยนะครับท่านต้องการอักษรย่ออะไรนะครับ มาที่ชีตกรอกข้อมูล นะครับ มาเลือกประเภทเงินครับ เงินนอกงบประมาณ สังเกตทั้ง 4 รายการนี้เป็นเงินนอกงบประมาณหมดผมสามารถคลิกขวาคัดลอกคลุม แล้วก็วางได้เลยนะครับประหยัดเวลาถนัดวิธีไหนใช้วิธีนั้นครับ เงินอาหารกลางวัน ถนัดวิธีไหนนะครับใช้วิธีนั้น สังเกตครับรายการอาหารกลางวันเนี้ย มันเป็นเงินสดเนาะเวลาเรารับมาเรารับเป็นเงินสดครับผมขี้เกียจพิมพ์ครับผมกดขึ้นมาครับ เดี๋ยวเอายอดเงินนี้มานะครับ ลบเดี๋ยวเอายอดเงินนี้มานะ โอเคไหม บรรทัดแรกเป็นการรับเงินสดไป เหตุการณ์รับเมื่อรับมาแล้วรับเงินสดได้แล้วเอาเงินสดไปจ่ายสัมภาระเงินสดก็ต้องลดลงนะครับเป็นจำนวนติดลบ ส่ง เสร็จครับกรอกเสร็จแล้ว4รายการส่งข้อมูลเลยครับ โอเค ส่งข้อมูลเสร็จแล้วนะครับ สังเกตทั้งที่จะขึ้นโดยอัตโนมัติให้เรานะครับ ไปดูที่รายงานวันครับ รายงานวัน ครั้งที่3 เงินค่าอาหารกลางวันยัง อยู่นะครับ 15,000ไปดูครั้งที่ 4 ครับ ที่เรากรอกข้อมูลเมื่อสักครู่นี้นะครับ เงินอาหารกลางวันหมดเลย หมดไปเลยนะครับ หมดไปเลยนะครับ อย่าลืมครับ เอาสมุด เงินฝาก ของอาหารกลางวันนะครับ มา ตรวจสอบด้วยนะครับว่าเหลือ6บาท47สตางค์หรือเปล่านะครับ การเงินบัญชีต้องทำงานสัมพันธ์กันนะครับ แต่โดยมากก็หลายๆโรงเรียนเนาะเป็นคนคนเดียวกันนะครับ เรามาเช็ค อย่าลืมนะครับ แต่ละครั้ง พิมพ์หน้าที่ 1สั่งพิมพ์หน้าที่ 1เสร็จแล้วกลับกระดาษ มาสั่งพิมพ์หน้าที่ 2เพื่อให้รายงานเงินคงเหลือประจำวัน แต่ละครั้งนั้นนะครับ สองหน้านั้นอยู่ในแผ่นเดียวกันนะครับมาตรวจสอบ ทะเบียนคุมเงินนอกสิครับ ดูที่เงินภาษีก่อนอยู่ใกล้ๆ สังเกตไหมครับวันที่ 11 รับมา 132 แล้วก็จ่ายในวันเดียวกันเลย ก็จะไม่เหลือ เลขที่บจ.ก็จะขึ้นมาให้เองโดยอัตโนมัติ นะครับ จะไปดูอะไรอีกที่มันมีการเคลื่อนไหวเมื่อกี้นี้ อาหารกลางวัน อาหารกลางวันจากท้องถิ่น นี่ครับ เดิมที ยกมาตอนต้นปีมีอยู่ 15876 จ่ายให้ผู้รับเหมาไป 13230 แล้วก็ที่เหลือ 2646 ส่งอบต.เห็นไหมครับ เลขที่บคบจ.รันให้เองโดยอัตโนมัติ นะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็คงจบแค่นี้ สวัสดีครับ